เราจะ ลำดับเป็นการรับรางวัล โอเปก Awards ของเขตพื้นที่ก่อน แล้วก็เป็นการให้เกียรติบัตรกับ เจ้าที่ที่ให้บริการดีเด่นของสำนักสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้าแล้วก็จะเป็นการมอบเกียรติบัตรให้กับท่านผู้บริหารโรงเรียน ลำดับต่อไปก็จะเป็นการมอบเกียรติบัตรให้กับคุณครูผู้ผู้ฝึกสอนลำดับสุดท้ายจะเป็นการมอบเกียรติมอบโล่นะคะ
ครูโรงเรียนบ้านโนนทอง ตอนนี้ได้มาถึงบริเวณงานแล้วนะครับ เตรียม ตัวขึ้นรับ รางวัลและเกียรติบัตรนะครับ
ได้รับความเมตตาสูงสุดจากท่าน ดอกเตอร์วิบูลย์แช่มชื่นท่านมีเมตตาให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ ก่อนที่จะดำเนินตามลำดับการต่อไปในช่วงแรกขออนุญาตท่านผู้มีเกียรติที่เคารพได้แนะนำผู้ที่มีส่วนสนับสนุนส่งเสริมให้พี่น้องชาวเขตห้าได้มีวันนี้ บุคคลที่สำคัญนั้นเป็นคณะจาก สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด
แข่งประลอง ฉายแสงส่องความสามารถอย่างกล้าหาญ อุทิศตนพร่ำสอน วิชาการ เสริมประสานคุณธรรม นำกมล ตอกเสาหลัก รากฐานให้แข็งแกร่ง รับเปลี่ยนแปลงรอบรู้ทุกแห่งหน นำอวดโลกภูมิแผ่นดินทั่วสากล บันดาลดลผลต่อชาติประกาศคุณ คือหน้าที่ปณิธาน งานของครู ยอดนักสู้ผู้สร้างสรรค์โอบเอื้อหนุน ขอฝากฝันแรงใจ ต่อเติมทุน ส่งเกื้อกูลครูทุกท่าน สู้ต่อไป วาระนี้วันศักดิ์ศรีเชิดชูค่า เหน็ดเหนื่อยมาผลตอบแทนสุขสดใส รับเครื่องหมายให้ปรากฏผลของงาน ขอบพระคุณทุกท่านในไมตรี วาระนี้ที่ท่านมานำประสาน โดยท่านวิชิต ศรีวิไล นามตระการ ผู้ประสานงานเกียรติยศ เราครูไทย สำนักงานสปป.ขอนแก่นห้า ตระหนักค่าคุณความดี น่าเลื่อมใส ท่านผู้ใหญ่ใจดีมองก้าวไกล ประสานไว้ความเป็นหนึ่งตลอดไปขอขอบคุณครับ
เกียรติยศเราสร้างเองได้ปีที่สามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้า ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่ง ที่ท่านได้เสียสละเวลาอันมีค่าวางทุกภารกิจ ที่ท่านจะต้องบริหารจัดการที่กระทรวงศึกษาธิการ เพื่อให้เกียรติให้ความสำคัญ กับสพป.ขอนแก่นเขตห้าเป็นลำดับที่หนึ่งของภาระราชการของท่าน เดินทางมาพบปะและเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ นับเป็นปีที่สามที่สพป.ขอนแก่นเขตห้าได้ดำเนินงานตามโครงการส่งเสริมศักยภาพนักเรียน ด้านศิลปะดนตรีกีฬาและวิชาการ โดยความร่วมมือจากอบจ.ขอนแก่นเป็นภาคีหุ้นส่วนในการจัดสรรงบประมาณอุดหนุนจำนวน หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นหกพัน บาทถ้วน หัวใจสำคัญและยิ่งใหญ่ของงานนี้ก็คือเพื่อเป็นการชื่นชม และเชิดชูผู้มีผลงานดีเด่น เป็นต้นแบบของการดำเนินงาน มีผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ เวทีนี้จึงเป็นเวทีเกียรติยศที่บ่งบอกว่า คนทำดีต้องมีที่ยืนที่ดีในสังคม จากความตระหนักความเพียรพยายามของผู้บริหารโรงเรียนคณะครูนักเรียนตลอดทั้งบุคลากรทุกภาคส่วน กับโครงการดังกล่าวก่อเกิดผลผลิตเชิงคุณภาพด้านทักษะความรู้ความสามารถ เป็นผลงานเกียรติยศและความภาคภูมิใจร่วมกันของพวกเราชาวสพป.ขอนแก่นเขตห้า นำสู่สายตาประชาชนพ่อแม่
ธรทอดสูงเนินโรงเรียนบ้านเมง รางวัลเหรียญทองระดับห้า นางอภรหงวิไลโรงเรียนบ้านเมงรางวัลเหรียญทองระดับห้า นางนิพามาหลูโรงเรียนบ้านหา รางวัลเหรียญทองระดับห้า นางแพรวพรรณ ติละพรโรงเรียนบ้านหา รางวัลเหรียญทองระดับห้า นางวิรงรองบัวผาง โรงเรียนอนุบาลชุมแพ รางวัลเหรียญทองระดับห้า นางสาวจิรวดีดนตรี อนุบาลชุมแพ รางวัลเหรียญทองระดับห้า นายพานุพลตันติคชาภรณ์โรงเรียนอนุบาลชุมแพรางวัลเหรียญทองระดับภาค
ครับ ครับ
นางสาวจุฑามาศจำปาชนโรงเรียนชุมชนโนนหางยางครูรางวัลเหรียญทองระดับภาค
กำลังอัดวิดีโอให้ครับจะส่งเป็นเฟซบุ๊กให้ครับ
นางอาภาพัฒน์
และเป็นวันดีสำหรับทุกคนที่จะร่วมกันประกอบคุณงามความดีต่อไป ผมขอบคุณท่านผู้อำนวยการเหรียญทอง ท่านผู้อำนวยการเขตด้วยผู้อำนวยการสถานศึกษาสนเหรียญทองครูเหรียญทอง บุคลากรเหรียญทองล้วนแต่เป็นผู้นำทางการศึกษาของประเทศไทย ที่เราภาคภูมิใจทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขทั่วกันขอบพระคุณทุกท่านขอบคุณครับ